โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็ในวันนี้เนี่ยนะครับคือวันนี้เนี่ยนะครับได้มีการปล่อย Sneak Peek มาในรอบ 10 ล้านปี กูก็งงเหมือนกันโอเคครับก็ในวันนี้มี Sneak Peek ขึ้นมานะครับเป็น Sneak Peek ที่เกี่ยวกับเป็นข้อมูลนะครับอัปเดตใหม่นะครับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าพี่เบคเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่บอกอะไรเกี่ยวกับอัปเดตใหม่เลยนะครับนะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่า King Legacy เนี่ยผมไม่ได้เข้ามาทำการแบบฟาร์มเวลนานมากนะคุณผู้ชมนะครับก็จะกลับมาฟาร์มเร็วนี้นะครับนะครับแล้วก็ช่วงนี้ stream บ่อยๆด้วยนะครับผมนะก็มาดูกันได้นะครับโอเคก็วันนี้นะครับ sneak peek กันใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับท่านผู้ชมไปดูดีกว่าครับท่านผู้ชมไป let's go เลยครับกำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ มันจบไปเลย สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยมมีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมายและกด game pass เกมต่างๆหากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิกฮัลโหลโอเคต้องเท้าความก่อนว่า Sneak Peek เนี่ยเขาก็ทำการโพสต์มาบ่อยแล้วนะครับคือเขาโพสต์เนี่ยน่าจะเป็นเดือนต่อเดือนหรืออาจจะเป็นแบบกี่หลายเดือนมากอะคือแบบมันหลายเดือนมากอะเข้าใจบ้างแล้วคือแบบมันโพสต์แต่ละอย่างนี่คือแบบ <laughs> ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้เดี๋ยวผมขอแบบดูก่อนนะว่ามันอัปเดตล่าสุดเนี่ยเดือนไหนนะคุณผู้ชมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับค่าที่จะนานใช้ได้เลยอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับน่าจะ โว้ โอ้ my god นี่มัน Blox Fruits V2 โอ้ล่าสุดเนี่ยครับเดือน4แล้วนี่เดือน10อะ อุ้ย บ้าน่ะนานจังอะ6 เดือนมาแล้วนะครับที่ King Legacy ไม่ได้อัปเดตนะคุณผู้ชมผมก็ลืมตามเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำ King Legacy เลยนะครับ6 เดือนแล้วโอ้โหนานพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะตอนนี้มาดูดีกว่าครับ นี่ Velociraptor นะครับโพสต์โดยพี่เบคบอยนะครับหรือว่าพี่เบคนั่นเองนะก็อันนี้เป็น <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยถ้าให้กูดูเนี่ยอันนี้มันลิ้นหรือเปล่าวะอันนี้มันลิ้นตัวสักอย่างตัวหนึ่งหรือเปล่า เหมือนลิ้นเลยอ่ะแล้วก็นี่เป็นลูกตาโอ้โห โอ้ยคนน่ากลัวคนดูดูดินี่โอ้ my god ลูกตาน่ากลัวมากแล้วก็มีลิ้นอะไรไม่รู้ยาวเหมือนกันนะครับอันนี้โอ้โห อุ้ยน่ากลัว what the fuck จริง what the fuck จริงอันนี้แล้วก็อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอซูมดูใกล้ๆดีกว่าอ่ะนะครับเรามาซูมดูใกล้ๆนะครับดูจากพี่เบคก่อนเลยว้าวพี่เบคพี่เบคว้าวพี่เบคดูดพี่เบคพี่เบคมีฟอปป้าครับตัวหนึ่ง <laughs> ฟอปป้าตัวหนึ่งแล้วก็มีอะไรเนี่ย electric หรือเปล่าหมัดสายฟ้าหรือเปล่าครับอันนี้และข้างหลังเนี่ยเป็นอาวุธอะไรวะเนี่ยข้างหลังมันดูเป็นอาวุธแบบไฮเทคยังไงไม่รู้มันเหมือนแบบมันโค้งออกมานะครับ รูปทรงนี่ดูเหมือนจะเป็น เป็นอะไรอะผมไม่แน่ใจอะคือมันเป็นเคียวไม่น่าใช่นะเพราะว่ามันมีรอยหยักข้างบนด้วยนะครับอันนี้คือเหมือนจะแบบ อ๋อผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้วเหมือนจอบครับอันนี้ดูเหมือนจอบที่แบบขุดอะถ้าผมเห็นไม่ผิดนะคือมันเหมือนแบบมันเป็นรูปทรงประมาณนี้เป็นคนดูเนี่ยคือมันจะเหมือนอันนี้นะครับมันจะเหมือนอันเนี้ยเหมือนในรูปนี้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าในเกม King Legacy เนี่ยครับก็มาแบบดัดแปลงนะครับให้มันดูสวยขึ้นนะครับผมไม่รู้จะอธิบายเป็นแบบภาพยังไงอ่ะมันคืออีเตอร์อ่ะมันคืออีเตอร์อ่ะอีเตอร์ขุดดินอ่ะนะครับที่เล่นใน Minecraft อ่ะมันเป็นที่ขุดอ่ะ ซึ่งตอนแรกผมก็สังเกตอยู่นะครับว่าทำไมมันดูแปลกๆจังนะครับคุณดูครับก็มันคือประมาณแบบอีเตอร์นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโค้งออกมานะครับฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็อันนี้เป็น แบบแกนกลางเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น ด้านขวานะครับคือโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วก็มีแกนกลางแล้วนี้ก็เป็นที่ถือนะครับเป็นยาวออกมาเนาะก็เป็นที่อีเตอร์นะครับอันนี้คือแบบโอ้โหเหี้ยเกือบดูไม่ออกแล้วนะคุณดูครับเรียกได้ว่านี่กูนี่ก็เก่งพอตัวเนี่ยส่วนที่เหลือนะครับข้างหลังนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นตัว <laughs> เจ้าฮาเลน่าจะเป็นเจ้าฮาเลนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะอะไรเกาะหนึ่งเกี่ยวกับอีเวนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับส่วนอันนี้คือตัวอีหยังวะ ตัวนี้คือตัวอีหยังวะมันดูตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันคือ monster อะไรวะเนี่ยมันมีเท้าอ่ะเท้ามันแบบโคตรใหญ่อ่ะแล้วเหมือนเท้าแบบตีนมังกรเลยมันเนี่ยเหมือนตีนมังกรเลยอ่ะไม่แน่ใจนะครับอันนี้มันดูใหญ่มากเลยตัวเนี้ยมันตัวอะไรไม่รู้อ่ะนะครับแล้วก็มีหาง texture มันดูเหมือนปลาแบบปลาดุกเงี้ยไม่รู้ <laughs> กู ไม่เหมือนหรอกแต่มันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ก็แบบเดากันแล้วกันแต่อันนี้คือเดาออกได้แล้วว่ามันคือแบบอีเตอร์แบบจะเป็นจอบขุดเว้ยซึ่งก็เท่เหมือนกันนะครับอันนี้ข้างหลังเนี่ยแล้วก็เป็นหมัดอิเล็กโตนะครับท่านผู้ชมมานี้ ซึ่งก็มีเท่านี้นะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า King Legacy เขาไม่ได้ปล่อย Sneak Peek มาค่อนข้างที่จะนานมากนะครับเรียกได้ว่ามีกันน้อยเดียวโอเคครับก็สำหรับวันนี้คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยกันนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าไปงาน TGS วันไหนบอกเลยนะครับว่าผมนั้นไม่ไปครับ หยอกๆ